คุณคะฉันกลับมาแล้วค่ะ นั่น
เอ่อ เอากลับมาแล้วเหรอชม
นี่แฟนของพี่ชาติเหรอคะ หุยดูสิ พี่สะใภ้สวยมากเลย พี่ชาตินี่ตาถึงจริงๆเลยนะคะ
ค่ะ
แน่นอนสิ เออ ว่าแต่ นี่คุณซื้ออะไรมาเยอะแยะ
อ๋อ ก็คุณบอกกับฉันว่าน้องสาวจะมาอยู่บ้านเรา ฉันก็เลยซื้อของมาทำกับข้าวน่ะ
คุณเนี่ย ดีกับน้องสาวผมจังเลยนะครับ ไม่เสียแรงที่ผมเลือกคุณมาเป็นคู่ชีวิตของผม
ก็ไม่ขนาดนั้นหรอกค่ะ งั้นฉันไปทำกับข้าวก่อนนะ
อืม
จานสุดท้ายมาแล้วค่ะ
อืม หอมจังเลย
เรามากินข้าวกันเถอะค่ะ
ครับ
อะไรของพี่ชาติเนี่ย ยังกินข้าวมุมมาไม่เปลี่ยนเลยนะคะ เออ พี่ชมอย่าถือสาเลยนะคะ ฉันก็ชอบทำแบบนี้กับพี่ชาติอยู่แล้ว เมื่อก่อนถ้ามีข้าวติดปากพี่ชาติ ฉันก็จะเอามากินแบบนี้แหละค่ะ <laughs> มันคือความเคยชิน พี่ชาติก็เหมือนกัน กินข้าวอย่าให้ข้าวติดปากสิคะ
ครับ เออ มากินข้าวกันต่อเถอะ
ฉันไปทำงานก่อนนะคะ
ครับ
เดินทางปลอดภัยนะคะ พี่สะใภ้คนสวย
อืม
ที่รักคะ
เมื่อกี้คุณเรียกผมว่าไงนะครับ
ก็ที่รักไงคะ
แต่ว่าเรา
ขอโทษนะคะ ดาวลืมไปว่าเราสองคนเลิกกันแล้ว แต่จะว่าไป ถ้าเรากลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ก็คงดีนะคะ ดาวยังรักพี่นะ
นี่มันหมายความว่าไง ไหนบอกว่าเป็นพี่น้องกันไง
ชมไม่ใช่อย่างนั้นนะ ดาวเขาเป็นแค่น้องสาวผมจริงๆ
น้องสาวยังไง เมื่อกี้ฉันยังได้ยินมันสารภาพรักกับคุณอยู่เลย
เออ ก็แบบว่าพี่น้องกันหยอกล้อกันเฉยๆอะ
ฉันขอถามคุณจริงๆเหอะ ถ้าเกิดว่าฉันเอาแฟนเก่ามาอยู่ด้วย คุณจะโอเคไหม
ไปกันใหญ่แล้วชม
ดาวขอโทษนะพี่ชม ดาวต้องขอโทษที่ทำให้พวกพี่สองคนต้องทะเลาะกัน <laughs> เพื่อความสบายใจของพี่ทั้งสอง ดาวจะย้ายของออกไปวันนี้เลยค่ะ
ดีเลยงั้นดาวรีบออกไปจากบ้านพี่เดี๋ยวนี้เลย ไปสิ รีบเก็บเสื้อผ้าออกไปเดี๋ยวนี้เลย ชม ผมขอโทษนะ ต่อไปผมจะไม่ติดต่อน้องเขาอีกแล้ว ให้อภัยผมเถอะนะ
ก็ได้ค่ะ ได้เวลาเลิกงานสักที โทรหาพี่ชาติดีกว่า ฮัลโหลค่ะ
ว่าไงชม
ตอนนี้คุณอยู่ไหนคะ พอดีว่าฉันอยากให้คุณมารับฉันที่ทำงาน เราจะได้ไปกินข้าวด้วยกัน
ต้องขอโทษด้วยนะชม พอดีตอนนี้ผมติดประชุมอ่ะ ผมคงไปรับคุณไม่ได้หรอก
งั้นไม่เป็นไรค่ะ
ไม่โกรธกันนะที่รัก
ไม่โกรธค่ะ
ผมคิดถึงคุณมากเลยนะรู้ไหม
ไม่ต้องมาพูดเลย ที่ตอนเมียพี่ด่าดาวไม่เห็นจะช่วยกันเลย
โธ่ดาว พี่ก็แค่เล่นละคร เพื่อให้เราสองคน ได้มาอยู่ด้วยกันไง
บังเอิญจังเลยนะคะ
ชมนี่ คุณมาอยู่ที่นี่ได้ไงอ่ะ
ทำไมคะ ไหนบอกว่าจะไม่ติดต่อกับมันแล้วไม่ใช่เหรอ แล้วนี่ประชุมเหนื่อยไหมคะ
ชม คุณกำลังเข้าใจผมผิดนะ ผมกับดาว เราไม่ได้มีอะไรกันจริงๆ
อย่าเอาคำว่าเข้าใจผิดมาใช้กับฉันอีก จะสิงกันอยู่แล้ว ยังมีหน้ามาบอกว่าไม่มีอะไร นี่คุณคิดว่าฉันโง่หรือไงคะ
พี่ชมคะ เรื่องนี้ดาวอธิบายได้นะ
หุบปากของบลีล้าน กูไม่ได้คุยกับมึง มึงอย่าเสือก
นี่แก
หยุดเดี๋ยวนี้นะดาว ชมฟังผมกันนะ
ฉันไม่ฟัง ถ้ามึงสองคนจะรักกันขนาดนั้นแล้วก็ เชิญไปรักกันให้เต็มที่เลย และอย่าเที่ยวไปหลอกคนอื่นอีกละ ว่าเป็นแค่พี่น้องกัน เพราะคนที่เขาเป็นพี่น้องกัน เขาไม่เอาหน้าท้องชนกันหรอกจำไว้